สวัสดีครับ พบกับช่อง สตูดิโอฟิล์ม วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง ซอมบี้แลนด์ แก๊งซ่าล่าซอมบี้ ปี สองพันเก้า นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออยู่ๆโลกทั้งโลกผู้คนกลายเป็นซอมบี้กันหมด แต่ก็มีผู้รอดชีวิตอย่างชายหนุ่มผู้มีนามว่าโคลัมบัส โคลัมบัสออกเดินทางตามหาเมืองที่มีความปลอดภัย ไร้การโจมตีจากฝูงซอมบี้ ศพติดเชื้อไวรัสกินเนื้อและกินเครื่องในของมนุษย์ ระหว่างที่โคลัมบัสเดินเท้าบนถนน เขาก็ได้พบเจอกับเทเลฮัสซี่ มือปราบซอมบี้ที่ชอบกินขนมปังอย่างทวิงกี้ไส้ครีมหวานละมุน เป็นชีวิตจิตใจของเขา ซึ่งระหว่างที่พวกเขาออกเดินทางไปยังดินแดนตะวันตกนั้น พวกเขาก็ได้พบเจอกับพี่น้องสาวสุดแสบอย่างวิจิต้าและลิเทลล็อก ที่หลอกลวงปล้นเอารถและอาวุธของพวกเขาไปด้วยกันถึงสองครั้ง โดยพี่น้องคู่นี้มีจุดหมายปลายทางยังสวนสนุกแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่เพราะโคลัมบัสพยายามพูดเจรจาให้ทุกคนเห็นว่า เรากำลังเดินทางไปในทิศทางเดียวกัน เราจึงควรช่วยกันมากกว่าเพราะทุกแห่งหนเต็มไปด้วยซอมบี้ สุดท้ายทั้งหมดได้ช่วยกันขับรถมาจนถึงฮอลลีวูดรัฐแคลิฟอร์เนีย ทาลาฮัสซี่ออกไอเดีย พากลุ่มวัยรุ่นไปยังบ้านของบินมอเรย์ ดาราอาวุโสชื่อดัง เพราะเชื่อว่าเขาจะมีทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำดื่ม ยานพาหนะ และอาวุธ ระหว่างที่พวกเขาสำรวจบ้าน ปรากฏว่าบินมอเรย์เจ้าของบ้าน ได้แต่งหน้าเป็นซอมบี้ และเลียนแบบท่าทางของพวกมัน เพื่อที่จะหลอกให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้กลัวและหลบหนีออกจากบ้านไป แต่เพราะโคลัมบัสเป็นนักล่าซอมบี้ปืนไว เขาจึงใช้ลูกซองยิงเข้าอกของเจ้าของบ้านถึงแก่ชีวิต และกลายเป็นเรื่องเศร้าของกลุ่มวัยรุ่นที่พลาดฆ่าคนด้วยกันเอง หลังจัดการเรื่องศพของดาราอาวุโส ชาวแก๊งก็เตรียมแยกย้ายกันไปทำตามความฝัน โดยเฉพาะพี่น้องสองสาวที่ไม่ฟังความจากใคร ยังคงมุ่งหน้าขับรถไปยังสวนสนุกแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยซอมบี้ ตอนนั้นโคลัมบัสตกหลุมรักวิจิต้าเข้าแล้ว เขาเลือกที่จะไม่ไปไหนทั้งนั้น และยังขอร้องให้เทลาซีระดมอาวุธไปถล่มเหล่าซอมบี้ เพื่อช่วยชีวิตสองพี่น้องเอาไว้ด้วย แน่นอนว่าพวกเขาทำสำเร็จ ตอนนี้เหล่านักล่าซอมบี้ทั้งสี่ตระหนักแล้วว่าการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวจะทำให้พวกเขามีความสุข และปลอดภัยในดินแดนของซอมบี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการอัพคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ